ยินดีต้อนรับสู่ถิ่นฐานย่านเดิม สถาบันหลักที่สำคัญทางด้านการศึกษาที่ยิ่งใหญ่โอฬารตระการตา ซึ่งยังคงฉายฉานความยิ่งใหญ่ เกียรติประวัติอันเกรียงไกร ล่วงกาลผ่านสมัยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ หกสิบ ปีศรีอยุธยา
สาม สอง หนึ่ง
สถานีจิตอาสาออนไลน์ ครั้งแรกโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์กับโครงการนี้โครงการที่จะส่งเสริมจิตอาสาความดีในโรงเรียนศรีอยุธยาครับ ที่จะเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข่าวสาร ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนของพวกเรา กับการใช้ประโยชน์จากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในทุกด้านของเราไม่ว่าจะเป็นด้านเว็บไซต์ ด้านการตัดต่อภาพยนตร์นะครับและนี่ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ วันนี้เราจะมากล่าวถึงโครงการนี้กันครับ
รายการสถานีจิตอาสาออนไลน์
ยินดีต้อนรับสู่สถานีจิตอาสาออนไลน์
สวัสดีครับ สถานีจิตอาสาออนไลน์ครับ
สถานีจิตอาสาออนไลน์
สถานีจิตอาสาออนไลน์
จริงๆแล้วจิตอาสาเนี่ยมันก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือให้ไม่คิดถึงตัวเองนะ คิดถึงคนอื่น เพื่อประโยชน์ของเพื่อนของสาธารณะของอะไรเนี่ยมันก็คือเรื่องของจิตอาสาทั้งนั้น
ของผมนะครับจิตอาสาความหมายของจิตอาสาของผมก็คือการให้และการช่วยเหลือครับ
การที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่นนะคะโดยที่แบบอยากทำให้เขามาจากใจจริงๆ ไม่ใช่แบบทำเพื่อหวังผลตอบแทนอะไร
เหมือนกับทุกคนนะครับ มันเป็นการให้โดยที่เราให้อะไรก็ได้ ที่เราไม่หวัง
ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเทไปหมด
สองมือจะทำพร้อมหัวใจ ไม่ยอมถอยหลังทุ่มเทมันไปเพื่อสิ่งที่ดีที่หวัง หัวใจเตรียมแรงและพลั เพื่อความดีงามจะทำให้ยังไม่เลิกไม่ราไม่ท้อ ทำด้วยใจ
ช่วยคนอื่นแบบ ไม่ต้องการผลตอบแทน
เฮ้ยก็ทำด้วยใจอ่ะก็แค่นั้นอ่ะ
ทำด้วยใจค่ะถ้ามันมีใจที่จะทำคือทำเต็มที่
การที่เราอาสาทำความดีทำเพื่อสังคมเพื่อโดยจากจิตใจของตัวเองโดยการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ให้มันคือการ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ
เพราะว่าจิตที่เป็นกุศลนะครับจิตที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อย่างเงี้ยเพื่อความสนุกเพื่อความสบายใจเพื่อการช่วยเหลือ เพื่อการแบ่งปัน เพื่อที่เรามีเราอยากให้คนอื่นได้มีบ้างเราอยากจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
นำพาตนเองออกไปช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ให้โดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทน
การทำอะไรก็ได้ด้วยใจ ที่ไม่มีใครมาบังคับ
ไม่ยอมถอยหลังทุ่มเทมันไปเพื่อสิ่งที่ดีที่หวัง หัวใจเพียงแรงและพลัง เพื่อความดีงามจะทำให้ยังไม่เลิกไม่ราไม่ท้อ
สถานีจิตอาสาออนไลน์
สำคัญเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของจิตอาสาของโรงเรียนศรีอยุธยา ในการที่เราจะเริ่มจับมือร่วมกัน กับ เครือข่ายต่างๆที่แข็งแรงอยู่แล้ว อาทิเช่น เครือข่ายของคณะกรรมการนักเรียนและสภา ในปีนี้ จะถือเป็นก้าวที่สำคัญ ของโครงการ ส่งเสริมจิตอาสาภายในโรงเรียนศรีอยุธยา ที่เราจะเคลื่อนไปข้างหน้าในรูปแบบการก้าวกระโดด ที่รับรองได้เลยครับว่า โครงการนี้ จะยั่งยืนยงจะอยู่คู่กับโรงเรียนศรีอยุธยา และ จะร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย ให้ถิ่นฐานย่านการศึกษาที่อลังการโอฬารตะการตา ซึ่งยังคงฉายฉานความยิ่งใหญ่ เกียรติประวัติอันเกรียงไกร ที่ล่วงการผ่านสมัย นี้ ยังคง มีคงอยู่และคงทนตราบนานเท่านาน
รายการสถานีจิตอาสาออนไลน์
คน ทุกคนมีค่า อยู่ตรงหัวใจ คน ทุกคนยิ่งใหญ่ ในทางของตน เคยค้นหาตัวเองดูบ้างไหม